ครับผมบ้านหนูเหน่งเห็ดเผิ่งไทบ้านนะครับมือนี้มาเก็บเห็ดนะครับอ่าถ่ายลงคลิปมือนี้เป็นคลิปที่สองนะครับของสวนคุณตาใบน้องแพรวแอนชมพู่นะครับ
ตัวน้อยก็บาง
นี่เห็นไหม นะธรรมดาครับมันอันนี้มันถึงหลอบมันนะครับเพิ่นสิปาดตีนในพร้อมได้อยู่นี่นะครับเอาหน่อยๆเก็บอย่าเพิ่งเก็บโอ้ยหน่อยโพด
หมอเบิ่งก็คือ
เดี๋ยวปาดพี่น้องเบิ่งทางต้นอันหน่วยอันดอกคุณแบบมันเนี่ยเห็นบ่นี่เฟียงเราเปิดเฟียงออกเห็นไหมนี่แต่เห็ดเด้ครับเปิดเฟียงออกก็ดอกแกแดกมันมีแต่เห็ดอย่างเดียวเด้นี่เฮ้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 ข้างหลังไม่เห็นข้างหลังนะครับว่อนเบิ่งเงามันหลวดดังโป๊ะนะครับอยู่นี่ครับคุณตาใบขายแล้วก็ปาดตีนในพร้อมนะครับตีนนี่บ่ให้ไปเลยมันต่อไปปาดตีนในพร้อมนะครับแต่มีคนซาคนลือว่าอ่าเห็ดหมูนี่จับบ่ได้นะครับนะครับบ่เสียนะครับถามพ่อใหญ่เราโลดจับบ่ได้ไดเราจับเบิ่งสุดอกตัวดอกได้พอเก็บเราจังเก็บเลยเห็นบ่พี่ปาดปาดขึ้นมาบ้างวันนะครับเป็นว่าคนปาดตีนในฟอร์มเด้อ๋อเบิ่ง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 อันไหนดอกนี่ดูนะครับเนี่ยเห็นไหมครับอ่าทางสวนเฮาบ่มันธรรมดาเด้บ่แม่นว่าสิขายเอาขี้ดินไปลูกค้าเด้นี่เห็นบ่นี่ครับโอ้เบิ่งดอกไหมอู้ใหญ่เห็นบ่ครับบ่แม่นเอาขี้ดินเด้ให้ลูกค้านะครับเอาดอกเห็ดเด้นะครับใส่กับคู่ใส่กับคู่ยังครับเฮามาเป็นผู้สังเกตการณ์ซื่อๆนะครับผมเห็นบ่แต่ละดอกนะครับนั่นเห็นบ่จับเบิ่งพร้อมไอ้พอเก็บจังเก็บกันบ่ทันได้พอเก็บกะจงไว้ก่อนจักหน่อยนะครับอู้ยข้างหน้านี่แห้งคักพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อเบิ่งเบ้ยมองนี่ไหม <laughs> เป็นคณะเป็นจุ่มพุ่นน่ะข้างหลังพ่อใหญ่เราแม่นเบิดครับพุ่นน่ะพุ่นน่ะนะครับนะครับว่าคุณตาเราสิสังเกตว่าดอกใดมันสิเริ่มงะแห้งนะครับก็ต้องเก็บไปก่อนครับบ่นำก็สิบ่ได้น้ำหนักนะครับถึงมันสิดอกน้อยก็ซ้ำเด้บางเที่ยนะครับก็ต้องเก็บออกนะครับว่านได้จักโลคุณตาว่านนี่
ว่าหาโล
หาโลนะครับหาโลก็ไปแล้วพันหนึ่งนะครับหาโลโลสองร้อยเขาสั่งไว้แม่นบ่นี่หรือจังได
ก็สั่ง
อันนี้มีคนสั่งไปนี่
นี่แล้ว
เนี่ยเห็นบ่
นี่ก็ได้ก็เอามา
นะครับ มีเท่าใดเขาเบิดเด้ครับเห็นบ่นะครับมีเท่าใดเขาเอาเบิดนะฟังโลดเออบ่ได้บอกว่าอันนี้เด้เก็บไปแล้วบ่มีผู้ซื้อเด้นี่นะครับเก็บไปบ่มีผู้ซื้อบ่แม่นเด้ โอ้ย
มันผู้ใดก่อน
อันไหนครับ
ให้เบอร์โทรเขาไว้
อ๋อเพิ่นโทรมาเพิ่นว่าเพิ่นอยากเปิดร้านอาหารป่า ผมก็เลยถามว่าไปถามพ่อใหญ่เพิ่นเด้อเพิ่นสิไปส่งให้ได้บ่ นะครับคันเพิ่นไปส่งได้ก็ตกลงกันเอาผมเลยวางสิ คันรับหลายเพิ่นก็ให้กิโลละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท คันเอาน้อยเพิ่นก็กิโลละสองร้อยให้วางสิก็เลยให้โทรเบอร์โทรเว้ากันเอา นะครับเฮาเป็นแค่ตัวกลางนะครับ ส่วนเพิ่นสิซื้อสิขายบ่นี่แล้วแต่เจ้าของสวนนะครับถึงจะเป็นลูกแปลงก็ตาม นะครับจังใดเฮาก็ได้ให้เกียรติตัดสินใจกับลูกค้าบ่ว่าจะเป็นผู้ปลูกแล้วก็ผู้ซื้อนะครับ
เป็นมายิ่งเนี่ยแหละโทรมาว่า
อืมแม่นครับเพิ่นเปิดร้านอาหารป่าก็มี เห็นมันยิ่งก็มี อีกร้านนึงก็เป็นร้านอาหารป่ายังเพิ่นอยากได้บ่
สี่โมงแรกฉันมาเอา
เมื่อใดมื้อนี่
มื้อนี้
เออเดี๋ยวเขามาเอาคันเขาโทรไว้แล้ว นะครับ เวลาใส่คนเขาเบิ่งกับคุณตาพยายามกันแล้วกันหันมันใส่น้ำหอมน้ำหยังมากก็จะให้มันเข้านะครับต้องต้องห้ามเพิ่นไว้ให้ได้
โอ้บ่ให้เขา
เออบ่ให้เขาเป็นดีที่สุด นะครับบ่ว่าแต่เพิ่นเด้ครับผมมือกันเด้พี่น้อง นะครับสิเขามานี่น้ำบ่ทันอาบตั้งได้สองมื้อเด้นี่ นะครับบ่นั้นมันหอมเขาปลาเห็ดบ่ได้เด้ <laughs> นะครับเบิ่งเห็นบ่แต่ละดอก ไปเฮาเบิ่ง ตามคุณตาไปเรื่อยๆเพิ่นเราก็สิเก็บไปเรื่อยจังซี่ล่ะครับเก็บเล่นไปเรื่อยๆมันก็มันก็บ่ได้อยู่ออกแดดเนาะแม่นบ่ล่ะ โอ้ยเบิ่งแน่ดอกนั่นแม่พ่อเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยบ่มีแนวสั่นกันสั่นคือเขาเด้อกล้องอยู่นี่ โอ้ยเบิ่งแน่พุ่นน่ะ เห็นบ่เห็นอุ้มนั่นบ่ เบิ่งอยู่ตีนเราเห็นบ่ พุ่นครับเบิ่งเบิ่งเราเคลียร์นี่ขึ้นว่ามีแต่เห็ดเด้อครับเคลียร์เฟี้ยงขึ้นน่ะ โอ้ยมีแต่แนวเดียวเลยสองดอกท่านพ่อเอาเลยคุณตานี่ เบิ่งแน่พุ่นน่ะ เบิ่งแน่ครับ เออ ปวดแล้ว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  นั่นเห็นบ่ ว่าแต่เฮาบ่มีกินที่แปลกๆครับกินที่แปลกๆเช่นกินบุหรี่กิน เหล้ากินน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ โดยเฉพาะสเปรย์นะครับดับกลิ่นท่านไส้แน่ท่านยิ่งแน่นี่ น้ำหอมนี่แพ้แห้งนะครับแล้วมันระวังเขานี่มันสิเป็นเหี่ยวๆนะครับ เหี่ยวๆแต่เวลาเพิ่นเก็บนี่ครับมันก็สิสังเกตสีนำเด้พี่น้องสีนำคำเบิ่งนำว่ามันมันนิ่มบ่ถ้ามันนิ่มเกินไปแล้วมันได้ นี่แล้วนี่จังซี่ครับดอกนี่หมู่นี่พ่อเก็บเต็มสติงเลยนี่ แต่ละเงาแม่ นี่พ่อสามดอกหยังก็โลดตัวนี้ นะครับเก็บชุดนี้แล้วก็สิพักปีกจักอาทิตย์พุ่นละพี่น้องจังสิได้เห็นอีกชุดต่อไป นะครับ โอ้เบิดเงาเลยคุณตาเนี่ยโอ้ย อ้ายเอาไปใกล้ๆกันนะ เอ้ยเบิ่งเนี่ย เอาปาดเลยครับปาดเลยปาดเลยพุ่นนะ เบิ่งเงาเนี่ย เอ้ย ระวังมันหลุดลงเด้อหลุดลงหักเด้อ โอ้ยนะ
ม่วนเนี่ย
นั่น
อาทิตย์นี้เขาก็ได้สามสิบโล
อืมสามสิบโลสามสิบโล สามสิบโลก็หกพันครับว่าหลายดอก หกพันอาทิตย์นี้ <laughs> เฮ้ยหกพันมันนี่ไหม ได้เฮ็ดหยังแน่เขารับหกพันนี่มาเก็บ แล้วก็หดน้ำติ
เก็บกับหัวน้ำท่านน่ะ
นั่น เต็มเต็มปากนะครับเต็มปาก เก็บกับหดน้ำ <laughs> แล้วก็ย่างเลาะแน่มีหยามีหยังเราก็ดึงออกแน่ครับบ่ได้เห็นเห็นหยังหลาย เก็บกับหดน้ำ
ยาสียาหยังก็บ่มีบ่ได้ใช้
ยาสีดก็บ่ได้สีดได้ยินไป อืมยาสีดก็บ่ได้สีดครับ อันนี้เฮามาเป็นหยังได้เฮามาติดตามเบิ่งเพิ่นเก็บซื่อๆเด้บ่ได้มา เก็บนะครับแต่ว่าก็ถือมานำอยู่เราก็บอกว่าเราเตรียมเราเตรียมคุนี่ให้ผมเนี่ยนี่บอกว่า ตัวยางเก็บอีกห้องนั่นเด้อว่าซั่นผมก็เลยว่าโอ้ยผมเป็นผู้สังเกตการณ์ซื่อๆซะ อย่าใส่ให้เก็บน้ำถอนดอก เก็บรถที่ถ่ายวิดีโอแต่ซ้ำนี่มือก็สั่นอยู่เดี๋ยวนี้ ครับ ตัดปากกาเสียในแพะเฮาก็มันแล้ว ว่างั้น นี่เห็นบ่ครับปลาทิ่มไปพร้อม นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเก็บแบบสุภาพ นี่เห็นน้อยๆนี่เนี่ยน้ำตีนครับแม่นเบิดเลยนี่ เห็นบ่อาจจะเป็นตอนแรกหรือตอนอื่นเช้าจังซี่ ก็สิได้เก็บอีกนะครับ อืมเช้าก็จักหาโลแรงก็จักสิบโลหลังอยู่ประมาณนี้แหละครับ รอบๆนึงก็สิได้อยู่ดอกจัก เออข้างหลังรอบก็สิบ่ได้เป็นร้อยอยู่ติ นะครับโอ้ยเบิ่งเนี่ยมัน จุงนมจิ้มนิ่มแล้วมันดันเฟี้ยงกันมาเลยไป น้อยๆแน่ๆแม่นเบิดเลยเนี่ย นะครับ นี่เห็นบ่ พอเอาไตบา ตัดปั๊บ นาน ปาดตีนให้พร้อมนะครับ พอไปคุณตา ไปย่างต่อครับ ได้อีก นะครับผู้ยุขึ้นนี่มีแต่เห็ดนะครับว่ามีหยัง พอไป ย่างย่างย่างลอยจังน้อย นะครับวันดอกใดที่มัน เฮาเก็บซาเกินไปมันก็สิทำท่าบานแน่นะครับก็เอาไว้ถ้าทิ่มใส่ถังใส่หยังเอาไว้ถ้าหาด นะครับรอบรุ่น พ่อเอาไตมาได้ดอกนั้น เนี่ย นะครับ เก็บเห็ดปาดชั่ว ชั่ว หมดแล้วหมดแล้ว ตามไปดูครับเราจะตามไปดู นี่ก็แม่นนี่คุณตานี่เห็นเนาะโอ้ยแม่นอีหลี อุ่นดอกนึงยงในอยู่เนยโคตรแล้ว เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่สามดอกสามดอก เฮ้ยอันนี้ยังเลี้ยงกันอยู่บัดนี้ นี่เห็นบ่ครับ <laughs> โอ้ย กำลังงามกำลังงามกำลังงาม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจบคลิปนี้เดี๋ยวผมสิ ไปไทยเบิ่งในถังครับว่าเราได้หลายปานใดเต็มถังสีเลยครับนี่ถังสีจักลิตรถังคุณตาถังนี่
นี่จักเล่นแล้ว
นี่ไหมถังนี่ไหม ถังจักลิตรเนาะ ผมบ่รู้จักผมจำบ่ได้ นะครับเดี๋ยวสิไปถ่ายเบิ่ง ว่าเป็นจังได นะครับนะครับ อืมตอนนี้เราเก็บตัว นะครับ ไก่เต็มถังเลยพี่น้องไก่เต็มถังเลยดิ ไก่เต็มถังแล้ว <laughs> โอ้ยเบิ่งเนี่ยตรงไหนไหม ขามไปคุณตา ก็สิย่างไปคุณตาไปกันย่างย่าง
หมดแล้วยอดอยู่
เนี่ย พวกนี้เดี๋ยวพ่อเก็บแล้วครับสองสามดอกแล้วนี่ ไปย่างต่อเฮาสู้มือนี่ก็เก็บผู้เดียวสิติ
เก็บผู้เดียวสินะ
โอ้ย
เก็บสี่สิบโลเก็บผู้เดียว
เก็บไปเรื่อยจังสิละวะดิ สบายเห็นไหมในครูผมยังได้ดอกเดียวเลย <laughs> ในดอกเดียวนี่พี่น้องได้ดอกเดียวเนี่ย ได้หนึ่งดอกและดอกเดียว นะครับผมว่าท่านได้เก็บน้ำตาเราอยู่ เอาไว้เก็บเอามาเก็บกับเฮาถ่ายรูปอย่างเดียว <laughs> ไปต่อครับไปต่อ ดีนะครับหาลังจุดกับท่านได้ขึ้นได้พี่น้อง หาลังจุดก็ยังมีท่านได้ขึ้น บ่ยากเฮาก็เอาเชือกที่เฮามักไว้มาเทหาดไว้ เรื่อยๆนะครับแต่ก็ผสมน้ำเจือจางน้ำก่อนเด้ ก่อนสิมาเทเดี๋ยวต้นสโนมันสิตาย นะครับไปต่อนะครับไปต่อไปต่อไปต่อนี่ ลองนี่ นะครับเดี๋ยวผมสิเขาลองพี่ ผมสิบ่ย่างน้ำกลนตาแล้วบัดนี้ สิย่างคนละห้อง แต่ว่าก็สิทายแล้วคือเก่าน่ะ อืมดอกนี้นะ เห็นบ่ครับนี่สองดอก ตั้งอยู่นำกัน ยุงไล่กับไล่เด้อพี่น้องเด้อให้ปลานี่
เราเขาเมากินอยู่
อันเดียวเฮ้ยมา เฮ้ยมึงเด้อเห็นบ่ฝน ตั้งโกดโจดอยู่บนเจ้าเห็นบ่นั่น ว้าบมาปุ้ยบักไง เขาบ่ได้มาเก็บครับเขาบ่ได้มาเก็บเขามาถ่ายรูปไป ย่างต่อ อื้อหือ ดอกนี้บ่เก็บเลยครับแต่ว่าซิม เอื้ออื้ออึบเอื้อฮ่าฮ่า โอ้ยเบิ่งสภาพ สุดยอด นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนครับผมเดี๋ยวกดคลิปต่อไปต่อได้เลย อี พี หนึ่งจบไปครับ ว้าว